เช้านี้เราก็ออกมาเดินเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่าตื่นมาตั้งแต่ตีสี่แล้วจ้า ตอนนี้เจ็ดโมงยังไม่มีใครตื่นเลย เขาไม่ jet lag กันเหรอ ทำไมเขาถึงไม่ตื่นกัน เจ็ดโมงที่นี่ที่ไทยก็คือบ่ายโมงแล้วนะ แต่คือยังไม่ตื่นเลย นี่เดี๋ยวให้ดูวิวหน้าบ้านจึ้งมาก นี่อันนี้คือวิว จากหน้าบ้านเป็นไงสวยไหมล่ะ คืนละ สองพันห้าร้อย บาท ใครอยากมานอนก็มามานอนได้นะ ตอนนี้เขาก็ตื่นกันแล้วนะครับ สองคนนี้ อาหารเช้าวันนี้เราก็ทำเป็นแซนด์วิชกินกันนะครับ แล้วก็มีพาสต้าที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ แล้วก็มี baked potato ที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ ส่วนผลไม้ก็เป็นส้มนะครับ ที่ยุโรปตอนนี้นะครับ บนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ เขาก็มี Nutrition Score นะครับ อย่างอันนี้ได้เกรด E นะครับ เป็นไส้กรอก แปลว่าไม่ควรกินนะครับ แต่เราก็ซื้อมา สอง แพ็ค อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงกับแครนเบอร์รี่นะครับ ได้เกรด B เลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ ได้เกรด A เลย สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วจ้า เราเพิ่งจะออกเดินทางกันจ้าวันที่สอง ช้ามาก เพราะว่าวันนี้มันมี strong wind ด้วย เราจะขึ้นเขา เราก็เลยรอแป๊บหนึ่ง มันจะหมดตอนประมาณเที่ยง ไปจ้า
สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาไปที่ Chamonix ค่ะ ประเทศฝรั่งเศสหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปที่ Sion ประเทศ switzerland ต่อค่ะ ติดตามชมได้ต่อไปเลยค่ะ
ถึงแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
เรามาถึง Chamonix แล้วนี่ โอ้ยบรรยากาศดีมากวันนี้อยู่ในหุบเขานะเลยไม่ค่อยมีลม อากาศเย็นประมาณเมื่อวานแต่ว่าไม่มีลมเราก็เลยอยู่ได้ได้ได้ที่จอดรถฟรีด้วย ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ซึ่ง มีจอดได้แค่ไม่กี่คัน ถ้าเกิดว่าอันเสียตังค์อ่ะคืออยู่ฝั่งตรงข้ามนู่น
ดีงามมากเลย
แล้วเราเหลือที่เดียวพอดี แล้วก็เราก็ได้ตรงนี้พอดีเลยโชคดีมาก
เพราะว่า
ไม่เสียตังค์
เราเป็นคนสวย
ทำบุญมาเหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมือง Sion switzerland ค่ะ
และเมืองนี้นะครับเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากกระทู้กระทู้หนึ่งในพันทิปนะครับ เราก็ดันด้นตามมา ซึ่งมันไกลมาก เดี๋ยวเราต้องขับกลับไปที่บ้านเราอีกประมาณสองชั่วโมงกว่า และจากจุดจอดรถเดินไปตรงบริเวณทางขึ้นปราสาท เราก็ต้องเดินขึ้นเนินแบบนี้มา
เดี๋ยวจะพาไปชมปราสาทชาตัว เดโชบิยงนะคะ นี่เราอยู่ที่ปราสาทเมือง sion ค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาฟูนะ เพราะว่าเราไม่มีรถเรามันไม่มี e parking meter ไว้ให้ เราก็เลยจะมาเดินหา parking meter เจอยัง นี่ไงที่เราตามหา
นี่มันจะมีเลขแบบนี้
มันเอาไว้จอดแบบว่าที่จอดกลางแจ้งอะที่เขาให้จอดฟรีแบบจอดฟรีสามสิบนาทีหรือว่าจอดฟรีหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเอาอันเนี้ยไปกางไว้ว่าเรามาจอดตอนไหน ถ้างั้น ตำรวจเขาก็จะไม่รู้ว่าเรามาจอดตอนไหน เช้าวันนี้นะครับเราทำ baked potato อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันฝรั่งสองกิโลที่เราซื้อมายังเหลืออยู่เลยครับ อันนี้ทำไปแล้วถาดหนึ่งกินหมดไปแล้ว อันนี้ทำอีกถาดหนึ่ง มันฝรั่งก็ยังเหลือจ้าเยอะมาก แฮมก็เหลือซื้อมาโคตรเยอะเลย ก็เลยใส่ไปเลยจ้าจุกๆทั้งหมดที่มี เสร็จแล้วนะครับ ไปดูกัน จ้า น่ากินมาก ทุกคนเรามีความเฟลแล้วหนึ่งนี่ดูเราซื้ออันนี้มา ปาเตะอิกุโรตี้นี่เห็นไหมดูดูรูปดูรูปน่ากินไหม นี่ดู น่ากินมากเราก็เลยซื้อมา เรากะว่าจะเอาออกไปกินกลางวันวันนี้นะเราดูสิ่งที่เกิดขึ้น ดูดูมันน่ากินมากพอแกะออกมาจ้า นี่เราจะให้ดูความน่ากิน ทาดา
เอาไปทำเองค่ะ
ตาดา ดีนะไม่พกออกไปวันนี้คืออะไร ไปจ้าทุกคน สิบโมงสี่สิบห้าอีกแล้วจ้าวันนี้ ไม่เคยออกเช้าสักวัน
แล้ววันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ เราจะไป vevey และ Montreux ค่ะ นอนฝรั่งเศสแต่ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ทุกวันเลยค่ะ
When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do.
ตอนนี้เราก็ปวดฉี่นะครับ แล้วก็เลยแวะ ที่เมืองหนึ่งเพื่อที่จะมามาเข้าห้องน้ำฟรี นี่ แล้วเวลาเราเช่ารถนะครับ เราก็จะมีข้อดีก็คือเราสามารถกินข้าวเที่ยงบนรถได้นะครับ เราก็จะไม่เสียเวลาเที่ยวแล้วก็ขับรถเที่ยวไปด้วยกินไปด้วย
Make your own sunshine. Smile 'cause it's alright. Your heart's a red kite, let it lift you up. Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love?
ตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทชิลงที่ Montreux แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่จอดรถมันก็คือจอดฟรีนะครับ แต่ว่าเราต้องดูนะ เนี่ยถ้ามันมีสัญลักษณ์โอ้ยสัญลักษณ์แบบเนี้ยเห็นไหมอ่ะ ก็คือต้องมี parking meter แล้วมันจอดได้ฟรีสามชั่วโมง เราก็ต้องเอา parking meter เรามาวางไว้หน้ารถตอนนี้ก็คือต้องวางที่ปรับนาฬิกาไปที่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือเนี่ย บ่ายโมงครึ่งเราก็วางเลยบ่ายโมงครึ่งเราก็วางหน้ารถตรงด้านคนขับ จึงวางไปเลย แค่นี้เราก็จอดฟรีสามชั่วโมง นี่อันนี้คือป้ายลานจอดรถแบบใกล้ๆให้ดูนะ เนี่ยถ้ามันมีมีสัญลักษณ์อันเนี้ยคือเราต้องวาง parking meter แล้วก็อันนี้บอกว่าจอดได้สามชั่วโมงสองทุ่ม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชาโตเดอชิลองค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เมือง
เมือง montreux ค่ะ
เราจอดรถกันในตึกนี้นะครับนี่ เดินออกมาก็คือเป็นทะเลสาบเลยใกล้มาก เนี่ยแล้วเวลาเราจะออกจากที่จอดรถใช่ป่ะ ตอนเข้ามาเราจะได้อันนี้ เราจะได้ e-ticket นี้มา เราก็มาจ่ายที่ตู้ตรงนี้ มันจะอยู่ในลานจอดรถเนี่ยแหละ เราก็เสียบเข้าไปได้เลย
ก็จะบอกเราว่า
ใช่ เราก็จะบอกว่ากี่บาท
เอาตังมา
หนึ่งแล้วก็เอาบัตรแตะไปได้เลยจ้า เสร็จแล้ว แล้วมัน แล้วมันก็จะคืน ticket ออกมา
บาย
คือ เราก็เอาอันเนี้ยไปแหย่ตรงทางออก เราก็จะออกจากลานจอดรถได้
แล้วตอนนี้นะคะเราก็แวะจุดชมวิวของเมือง vevey ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แลนด์มาร์คของเมือง vevey นั่นก็คือส้มค่ะ และแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งก็คือ คุณชาลีแชปปินค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะทำอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใครที่หลงเข้ามาดูจนถึงตอนนี้ ฝากกดสับตะไคร้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณค่ะ